โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยดูดูนี่นี่นี่นั่นนั่นกูว่าไง โอ้ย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 มองมาไอ้บอมมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหนี่ โอ้ยโอ้โหนั่งลงกัน เด็ดเด็ด โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 โอ้ยได้ได้ได้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหแข่งแข่งกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม อืม โอ้โหถังอ่ะ หายใจถังอ่ะ โอ้โหได้นะ โอ้ อากาศเย็นๆ เอฟ ซี ตอนนี้ กี่โมงห้าโมงแดดยังแป๋เลยนะ นะ อุ้ย นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้แดด อ่าฮะ ตาไม่เห็น แฮกอะไร ฮะแฮกอะไร อะไรอะไรอะไร หืม หืมถังก็วิ่งไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วถังอะ ไม่ถัง ฮะ โอ้ยมาที่ถังเลยดิ เอาถังมานี่มานี่จ้า สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเลย สวัสดีครับนะ ไอ้แดกอันนี้สวัสดี เอฟ ซี กันแล้วมานั่งลง นั่งลงนั่งลงไป นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนี้เอาสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับก่อนยัง สวัสดีครับ ทะลึ่งละทะลึ่งละทะลึ่งละสวัสดีครับก่อน ไอเหม็นไอเหม็นไอเหม็น ไอเหม็น ไอเบื่อกันเหม็นไอ้เนี่ย